สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวเฮาได้หยังกิน มาเบิ่ง ป๊าด เป็นตาแซ่บ วันนี้ได้หมู ได้หมู ได้หมูพี่น้อง หม้อบักใหญ่เลย ป๊าด แม่ง ก็คืออยู่ในโรงงานแท้แม่ <laughs> เฮ็ดแหม เทบึมบั่มบึมบั่มเลยว่ะ
นอนบ่เฮ็ดงาน
นี่ เปิดเที่ยเดียวสุกเลย ได้กินเลยบาด ไก่แม่
มาโตหูเอาโต
ก็ถ้ากินนั่นพี่เปียก
ได้ครับแม่ ลุกง่ายกว่านะครับ
<laughs> พุ่นแล้วจักหน่อยพุ่นแล้ว
แม่ต้องหิวข้าวแล้ว แม่กินแล้วบ่ครับ
บ่ทันได้กินละล่ะ กินตั้งแต่เช้าพุ่นแล้ว โอ้ย ซุมไปหาปลาเป็นไดเนาะ พ่อวาน หมานบ่น้อ วันนี้ไม่คือ ไปเล่นน้ำเฉยๆ บ่มื้อนี้ <laughs> เออ วันนี้ไม่คือ วันนี้ไม่คือ น้ำไหลพะนะ เทิงขี้ตมว่าซั่น ไปหาปลาซุมื้อ มันก็มันเนาะ มันเล่นน้ำ ซุมผู้อยู่ไปหาอาบน้ำ เฒ่า แม่นหยังหวาน
ป๊าด
วันนี้คือเห็นผืนหนึ่งอยู่ว่ะ
ผีตายโหงพะนะหวาน <laughs> ผีตายโหงยังคือแก่คือแดงแท้บ่ <laughs>
หลังจากนี้ถ้ากูจะทำอะไร กูคือกูไปเลยแล้ว แล้วกูไม่รอมึงนะ
เอ้า มื้อนี้คือบ่
เราไปหาอันนั้นติ แม่น เราไปหาอันผู้ที่เอารถ
หาพ่อ เออ เพิ่นมาชวนเสี่ยวเพิ่นอยู่ แต่หยุดอังมาบ่ไป
อยู่วังหินพุ้นแหม
ไกลจักโลบุ
บ่รู้ ไปก็ถ่ากันอยู่นี่ล่ะ
มาเอิ้นเอาเสี่ยวเพิ่น โอ้ บ่ได้ไปนำดอกเฮ้ย เพิ่นว่า
ไปละเกรงใจ
เออ
สวัสดีครับ
โอ้ ทันได้กิน แม่ก็กินนำมื้อเช้านี่เด้
พออันข่อยขี่มา เอ้า 40 โลมันคือไกลแท้ คือนานฮอดแท้ ข่อยว่าพ่อข่อยนะ คือเลิกตี 5 ครึ่ง แล้วบ่แม่นลาวหลงทางบ่วะ
ไอ้หมอด
บ่ พ่อข่อย
โอ้
เพิ่นหลับ
มันละหลงทางติ มันคือว่าไกลแล่นคราวเดียวหนึ่ง เออ
ข่อยว่า เอ้า ปกติ 30 นาทีก็ฮอดแล้ว
แม่ก็มาคราวเดียวหนึ่งเด้
7 โมงแม่จังได้ฮอดนะ มันก็ไปจอดกินข้าวทางไหน เขาก็นอนอย่างเดียว
มันละจอดนอนบ่ มาจอดพักอยู่ไสบ่ เอายังไงดีพ่อใหญ่ เราจะอาบน้ำ
จ้ะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอลงทง
โอ้ย ลงทงเพิ่นว่า
น้องสาน้องเออเป็นอะไรได้ละ เอา ไม่เนี่ย
ไปอยู่บ่เฒ่า
ฮะ
ไปอยู่บ่ อาบนี่เปียง อาบนี่เปียง เอาจังไปหาพี่น้องอยู่หน้าเวที หาอีแม่ ไปเล่นนำอีแม่อยู่หน้าเวที
มีบ่พี่น้องเขาอยู่หน้าเวที
มีแต่แตกสวดๆ อยู่ แต่หมู่เวียนเพิ่นก็แตกสวดๆ อยู่ฮ้อนๆ ได้ไป ฮ้อนคัก เอานี่ละเถาะ เอาย่างเลาะหน้าเวที ไปเล่นนำพ่อๆ แม่ๆ อยู่หน้าเวทีเอา ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศ มื้อนี้มันบรรยากาศดีดี เอา อย่าจมมา อย่าจมมา อยู่หั่นล่ะ <laughs> บ่ เอาหั่นล่ะ อย่าจมมาหาหมู่ ไปสิไปจำศีลภาวนา ว่าแม่นติ ยังสิจมมาหาหมู่อยู่เว้ย พ่อพญา เอ้า ลูกสาวเป็นบ้า ลูกสาวได้ละลาโนด โอ้ย
หยอกกันละแม่
<laughs>
บ่หยอกบ่ม่วนลูกสาวบ่
บรรยากาศดีเด้มื้อนี้เนาะ
โอ้ย ขอนอนต่ออีกจัก 2 นาที
นอนโลดละ
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
ป้าเติมเย็นสามโน จ้าแม่
อากาศดีมื้อนี้ ลมเย็นบ่มีดอกละ มันตกอยู่ทางอื่นพุ้นล่ะ อากาศ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง